แล้วจากนี้มาดูเที่ยวที่สิบท่านผู้ชม ประเภทท้องถิ่นครับสี่สิบฝีพาย เป็นเรือสายสี่เช่นกันครับท่านผู้ชมครับร่องน้ำสีแดงนั้น เป็นหน้าที่ของเรือเทพหงษ์คำส่วนร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นหน้าที่ของเรือคำมีเพชรขุนแผน สิงห์ปลาทองครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้ ออกออกมาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าเที่ยวนี้คู่นี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวโหดผลลูกทะยานห้าวหาญชาญชัยใส่กันมาแบบไม่ยั้งเรือดื้อเรือดังสีเรือสั่งพี่น้องจากอุดรธานีอำเภอกุมภวาปีตะกูแล้วตอนนี้ใส่กันมายิบตาเลยทีเดียวเอาละเว้ยห้ำหันกันมาแบบสุดๆคุยกันไม่ลงตัวแล้วตั้งแต่แรกเลยพอเป็นหนึ่งร้อยเมตรเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างกินต่างใจต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีเปิดผายหงายมือใส่กันมาแบบไม่มีใครยอมใครเอาแล้วนี่เอาแล้วนี่มาดูสิว่าเรือที่ไม่ธรรมดาบีน้ำว่าพี่น้องพี่น้องอยากจะจะใส่กันมาแบบไม่มีใครยอมใครทีเดียวเลยเลยจ้า
เอาละเว้ยเอาละวะนึกว่ามาแต่ของเราของเขาเข้ามามาดูกันท่านผู้ชมเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาแล้วหมอหัวเริ่มสายหมอถ่ายเริ่มสั่งใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วตอนนี้หัวสะเดิดสะเดินแล้วท่านผู้ชมจับตาดูดีๆไม่ธรรมดาเลยทีเดียวทั้งคู่ยังคู่ขี้สูสีหัวเพียงท้ายพายต่อพายใครจะอยู่ใครจะไปจับตาดูดีๆครับท่านผู้ชม
ว่าแล้วก็ว่าแล้วก็มาดูครับดูกันดีๆครับอย่ากระพริบตาก็ดังที่เรียนครับถ้าจับตานี่ก็มองกันไม่เห็นแล้วพี่น้องแต่นั้นก็ทางตาดูว่าดูที่ว่าเทพของคำพี่น้องจากบ้านท่าของเขาต่างคนก็เบียดเบียดเสียดสีกันมากุ้งหอยปูปลาแต่กระเซ็นเป็นฝอยๆเริ่มจะมองหน้ามองตาว่ายังไงคำมีเพชรขุนแผนนี่ก็คำมีเพชรจากบ้านท่าของเขาหมู่สองแต่ว่าในนามของท้องถิ่นต้องเอามาจากหนองวัวซอมาร่วมด้วยช่วยกันเริ่มจะมองเข้าไปมองไปด้านหลังแล้วก็ขับโยนจ้วงยาวสาวลึกมาแล้
ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมบอกแล้วว่าหงคำเมื่อกี้ไม่ต้องรอให้ออกมาก็ไม่ออกมาเห็นไหมตอนนี้คำมีเพชรเริ่มขยับนี่เริ่มขยับนี่ไม่รีไม่รอแล้วเริ่มทิ้งห่างออกมาไกลเริ่มทิ้งห่างออกมาไม่ทำมาแล้วเริ่มฉีกตัวนี่มาแม่จะมาขาดท้ายทีเดียวเอาแล้วพยายามขยับนี่พยายามขยับนี่คำมีขยับนี่ว่ายังหงคำหงคำเริ่มเบียดบี้เริ่มเบียดบี้แม่สุดท้ายก็บอกว่า
ว
bye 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 ไปก่อนละจ้า
ขุนแผนแสนสถานเข้าเส้นชัยไปแล้วว่ายังไงขุนช้างบนบี้กี้ตามมาและสุดท้ายก็
พรวด
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชั ย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่สิบประเภทชายกลาง ระหว่างเรือเทพหงษ์คำร่องน้ำแดงพบกับเรือคำมีเพชร ขุนแผนสิงห์ป่าทอง ร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันนะครับคณะกรรมการร่วมตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำ สีน้ำเงินเป็นเรือคำมีเพชรขุนแผนสิงห์ป่าทองเป็นฝ่ายชนะครับ